ให้ดูการ์ตูน
ให้ดูการ์ตูน
ค่ะ
น้ำลายใหญ่
เอาเลยไหมคะอ่ะ
<laughs> เอาไปเลย
ค่ะพี่ออยพี่บีมเอาเลยนะ
อ่ะมาเลยพี่
อ่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้พามาดูสวนสัตว์หลังจากที่พาไปดูของจริงมาแล้วยิ่งใหญ่ด้วย
<laughs> จริงๆเมื่อ2 วันที่แล้วเราเพิ่งพาไป ซาฟาร
ที่ซาฟารีเวิลด์
ีนะซาฟารีที่กาญจนบุรีก็มีการป้อนอาหารแบบว่า
กาญจนบุรี
ยีราฟ
ใช่ แต่นั้นเป็นสวนสัตว์เปิดอะค่ะยีราฟเขาโผล่หน้าเข้ามาในรถได้เขาก็จะตื่นนิดนึง
ใช่ ใช่
อืม
เขามีความกลัว
แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยแต่รู้สึกดีเพราะว่าวันนี้เขาจะได้ชินในการแบบมาเจอ
อย่างวันนั้นที่ไปเขามีความกลัวหรือมีความแตกตื่นยังไงบ้างไหมครับ
เขาก็จะบอกเขาไม่กลัวนะ
ใช่ ไม่กลัว
อ่า
แต่ว่าพอเจออะก็มีแบบหลบวิ่งหนี
ใช่
แต่พอ
อืม
จบปุ๊บก็บอกว่าน่ารักไม่กลัวเลยอืม
ไม่ปวดเลยใช่ไหมครับวันนั้น
อ๋อ
ปวดไหมคะ
ไม่ปวดไม่ปวด
ไม่ปวด
แล้ววันนี้คะกลัวงู
ลูกเหรอ
อันนี้
ค่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวหรอ
พี่ธีร์น้องพีกลัวงูไหมลูก ไม่กลัวนะ
เขาเห็นแม่กล้าจับมั้งเขาก็เลยคือเด็กอ่ะเขายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรน่ากลัวไม่น่ากลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือถ้าเราไม่กลัวแล้วเขาเห็นว่าเราจับได้อ่ะเขาก็คงไม่กลัว
ค่ะแต่แม่แม่ก็คือโชว์ skill เลี้ยงน้องงู
ใช่จริงๆจริงๆออยก็ไม่รู้นะว่าออยกลัวอะไรบ้างอะแต่ถ้ากล้าถ้าเห็นแล้วรู้สึกว่ากล้าจับก็คือแสดงว่าไม่กลัว
นิ่งมากเลยอ่ะ
แล้วพี่บีมกลัวไหมครับ
ก็ไม่ได้กลัวนะครับจริงผมก็แทบไม่
นี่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 เขาไปหาเธอแล้วนะ
อ่ะโอ้ย
เอ้ยอย่างวันนี้น้อง
ก็
<laughs>
เขาได้บอกไหมครับว่าตั้งใจมาดูอะไรเป็น
ฉกนะ
ใช่บอกน้องว่าไงแบบก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
พิเศษอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าวันนี้จะพามาดูสัตว์นะอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราจะ
อ่า จะพามาดูนก
มีนกนะมี
เออ
พี่บีมมันจะกินพี่บีมแล้ว
งูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รอเขารอมาเที่ยวสวนสัตว์
เขาอยากมาหาเราเปล่า
เออ
เออ
พี่บีมอุ้มได้ไหมครับผม
ให้ผมอุ้มเหรอ
เออ
ได้ได้ได้
อ่ะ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 
จริงเหรอ
อืม
จริงจริง
พอพาไปดูสวนสัตว์
จริงๆอย่างน้องบัวเองก็เคยเลี้ยง
อ๋อ
เออ
เอาบ้านน้องบัวเขาก็เลี้ยงอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
น้องบัว อ๋อพ่อพ่อ
เดือดร้อนผมแล้ว
พอพาไปดูสวนสัตว์แล้วแบบว่าน้องๆชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบสัตว์พิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ชอบกวางนะคือเขาก็
ชอบกวาง
อ๋อน้องพีบอกว่าขอเข้าไปดูเสือใกล้ๆได้ไหม
โอ้โห
<laughs> ขอไปดูเสือใกล้ๆหน่อย
แต่ว่าพอไปเข้ากรงเสือเขาก็จะให้ปิดหน้าต่างลงค่ะเราก็จะบอกว่าห้ามเอาลูกเอานิ้วมือแหย่ออกไปนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ อ่า
แล้วเขามีความกลัวสัตว์อื่นไหมหรือว่าไม่กลัวเลยสู้ตายทั้งคู่
จริงๆเขาก็อยากรู้อยากเห็นแต่ว่าพอถ้าสมมติว่าจะให้เขาเข้าไปใกล้ๆจริงๆบางอย่างอ่ะเขาอาจจะเหมือนแบบระวังตัวนิดนึง่
ใช
เออแต่ไม่ได้กลัวถึงขั้นวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การพาน้องไปดูสัตว์อะไรเงี้ยค่ะคิดว่ามันช่วยแบบเสริมตรงไหนบ้างคะแบบความเปิดโลกหรือว่าความกล้าอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเขา คือเขาดูจากในมือถือเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าตัวจริงเป็นยังไงบางทีเราก็ต้องสอนให้เขารู้ว่ามันไม่ได้น่ารักเหมือนในการ์ตูนนะ
จะไปไหนอะลูก
จริงๆเขาน่ากลัวนะเขามีพิษนะอะไรอย่างเงี้ยพอเขาไปเห็นตัวจริงเขาจะได้รู้ว่าจริงๆสิงโตหรือเสือเนี่ยมันไม่ได้ตัวเล็กหรือน่ารักเหมือนในการ์ตูนเราก็จะสอนให้เขารู้ว่า
ไม่ได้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 ไม่ใช่อาหารลูก
อะไรอันตรายไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยเออ
จะหาไม่จะหาไม่
ก็คือได้สอนไปในตัว
เออ
ใใช่ค่ะ
ด้ ค่ะแต่ด้วยความเด็กอะค่ะบางทีเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะกลัวไหมคะอย่างน้องแมวก็แบบจะไปปีน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกน้องเยอะ
เราก็จะกลัวว่าแบบเขาจะเป็นเด็กเขาก็จะแบบควบคุมแรงตัวเองไม่ได้กลัวเขาจะไปเล่นแรงทำให้แบบสัตว์อื่นเจ็บ
เออ แต่ไม่ได้กลัวว่าเขาจะแบบไปปีนเหมือนแมวเพราะว่าเวลาเขาเห็นแมวปีนสูงๆเขาจะบอกว่าลงมานะเดี๋ยวตกลงมาอย่างเงี้ย
อา อา อาเพราะเราสอนว่าให้ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ใช่เออเป็นห่วงแมว
เป็นห่วงแมวเป็นห่วงแมว
กลัวแมวเจ็บ
จริงๆเราจะหาเขาเลี้ยงไว้ที่บ้านมาอย่างหมาอย่างน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่แล้วที่บ้านมีแมว
แล้วเขามี
บ้านก็มี
ค่ะเขาก็จะ
ความยังไง
แมว
ชอบใช่
คือเลี้ยงสามารถเลี้ยงได้
ใช่ใช่ครับ
เลี้ยงได้
ค่ะกลายเป็นแบบครอบครัวเจ้าพ่ออีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะแบบมีงานบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
มีสองสามงาน
<laughs>
ติดกันเลย
จริงๆเราต้องมีการดีลกับพรีเซนเตอร์เรายังไงบ้างสองคนว่าจะ
ติด
ว่าแบบ
ออกงานวันนี้เราจะต้องทำตัวยังไงหรือว่าจะต้องชาร์จพลังยังไงให้เต็มที่ก่อน
อ๋อ
เราก็มีคุยกันครับว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปทำอะไรบ้างอย่างวันนี้เราก็บอกว่าเราจะไปสวนสัตว์กัน
ไปทำอะไรบ้าง
อืม
วันนี้เราจะมามาดูว่าแบบมีสัตว์แปลกๆอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างเช่นงูเนี่ยครับมันจะไปไหนนะ
ใช่ ใช่
เขาดูตื่นเต้นทุกครั้งไหมครับเวลาก่อนจะได้ออกจากบ้านออกงานอย่างเงี้ยครับพี่ออย
เขาชอบออกจากบ้าน
อืม
เออ
เพราะว่า เด็กยุคโควิดเนาะนางก็จะอยู่แต่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแค่ออกมาวิ่งเล่นตรงที่จอดรถก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราพาออกมาเดินแบบที่ที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาเดินอยู่แล้วอืม
อืม
เรากังวลไหมตอนแรกๆที่ออกงานกลัวลูกเราจะแบบว่าตื่นกับคนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอจริงๆแล้วชอบคน
ก็กังวลทุกครั้งเลยค่ะเพราะว่าอย่างเงี้ยเราก็จะเตรียมตัวเขามาก่อนว่าให้เขานอนให้เขากินอิ่มขนาดนี้แล้วก็ยังยาก
จะไปไหนอะลูก
เออ
เลย
ค่ะ
ชอบออกทั้งคู
ชอบนะเขาช่อบแบบออกไปดูแบบข้างนอกอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ถ้าวันไหนเขาได้ออกไปข้างนอกเขาจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ
ใช่แล้วมันก็มีข้อดีนะคะพอกลับบ้านไปพอตอนกลางคืนเขาจะนอนง่าย
อืม
เพราะว่า
เหนื่อย
เหนื่อย
ใช่เพราะเขาได้แบบระเบิดพลังอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยเขาจะหลับ
แต่
อืม
เออ
เราได้มีแบบเขามีข้อแม้ไหมว่าต้องซื้อของเล่นให้เขาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะ
กับพ่อแม่นี่เขาไม่เคยพูดให้ซื้อของเล่นเลยค่ะเพราะเขารู้ว่าไม่ซื้อ
เออ
แต่ถ้าเขาเจอป้าๆอย่างเงี้ยเขาจะเอ่ยปากเลยว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำไมไม่ค่อยชอบซื้อให้อะคะแบบว่า
เพราะมันเต็มไปหมดแล้ว
มันเต็มไปหมดแล้วครับเพราะว่าคนนู้นคนนี้ก็อยากซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นเล่นของเล่นของเขาอะไร
อ๋อ
ใช
อย่างเงี้ยเอ่ อ
สอนด้วยไหมคะว่าเวลาอยากได้อะไรต้องใช้ความพยายาม
ยังไม่ได้สอนแบบนั้นแต่ว่าก็จะบอกเขาว่าอย่าไปขอคนอื่นซื้อลูกของเล่นเราเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีแบบ
อา
เวลาเจอพี่ๆน้าๆเขาก็เอ็นดูเขาก็อยากจะแบบมีของติดมือมาไง
อืม
คือแค่เฉพาะไดโนเสาร์ก็คือมีแต่ทุกสายพันธุ์แล้วมั้งคะ
ก็จะเปิดธุรกิจได้ที่บ้านแล้ว
ใช่ๆๆ
ค่ะ พี่ออยขอถามพี่ออยวันนั้นสัมภาษณ์พี่บีมไปแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วที่ ไม่รับงานคอนเสิร์ตเพราะว่าอยากดูแลพี่ออย
ใช่
พี่ออยรู้สึกไงบ้างคะ
คือตอนแรกออยก็ตกใจนะเพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแบบว่ามีความละเอียดอ่อนลึกซึ้ง
โอ
เราเป็น้คนดีระดับหนึ่งที่รัก
เออ
แล้วออยก็ยังถามว่าเธอแน่ใจเหรอว่าไม่รับอะไรเงี้ยคือออยรู้สึกว่าเราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วเราคิดว่าเราพอจะโอเคแล้วแหละเรารู้ว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพอฮอร์โมนมันเกิดขึ้นมาจริงๆมัน
เออ
ออยก็รู้ว่าเดี๋ยวมันคงจะแย่อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็
อืม
เหมือนกับเขาเห็นใจเราอะคือออยว่า ผู้หญิงหลังคลอดอ่ะคือแค่เราแสดงความเห็นอกเห็นใจแค่เนี้ยมันก็รู้สึกดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
จะไปไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าอุ่น
เจ้าของอยู่ไหนครับ
อุ่นใจ
อยู่นี่อยู่นี่
อุ่นใจก็จะเอา
เคลียร์
เอาคืนดีกว่า
เขาไม่ได้หิวใช่ไหม
เขาเลื้อยไปไหนแล้วไม่รู้
พาดหัว
เอาแค่สำรวจ
งู งูฉกนัก
อ๋
เขา
ข่าวชื่อดัง
อ
เขาชอบเขาชอบ
งูฉกนัก
ตีเสื้อ
เพราะอย่างนั้น
ข่าวชื่อดัง
อ่ะ
พอพี่บีมให้สัมภาษณ์ไปหลายคนเลยยกว่าเป็นพี่บีม
จับ
เออ
สามีคนดีแห่งชาติพี่ออยรู้สึกยังไงกับคำนิยามของสามีเราวันนี้
เขาดีกว่าที่ทุกคนคิดอีกนะคะ
ฉายา
วะ
ยังไงบ้าง
นี่
ฟังหน่อย
ดี
ยังไง
สามีคนดีแห่งชาติ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะแบบอะไร
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเขาอย่างที่ทุกคนเห็นหรือว่าที่ทุกคนแบบว่าประเมินเขาจากที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือถ้าบีมเขาไม่ได้คิดเขาก็จะไม่พูดแล้วพอเวลาเราคือเขาเป็นคนพูดน้อยด้วยไงแล้วถ้าสมมติว่าพอเราได้ยินอย่างเงี้ยคือเขาเอางี้บีมไม่โรแมนติก
อ้าว
พอเราได้ยินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโรแมนติกจังเลยอ่ะจะแบบมาช่วยดูแลคือไอจะมาช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญกว่า
แต่วันนั้นสัมภาษณ์
อะไรที่คิดว่าพี่บีมโรแมนติกที่สุดที่เคยสัมผัสได้
จริงๆมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบ
เป็นคำถามที่ยากมากเลยแล้วถ้าเบื่อพอไม่เตรียมตัวมาเนี่ยจะได้หาคำตอบดีๆยากมาก
แต่พี่ออยทำได้เพราะ keyword นี่ได้เลย
คือมันไม่ได้มีสถานการณ์อะไรอะแต่ว่ามันเป็นการดำเนินชีวิตในทุกๆวันที่ทำให้เรารู้สึกแบบมั่นคงอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ต้องแบบ
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเรามีหน้าที่ทำสมมุติว่าออยเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยออยก็มีหน้าที่ดูลูกมีหน้าที่แบบทำงานเราก็โฟกัสตรงนี้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบไปมัน เราไม่ต้องไปแบ่งหัวไปคิดเรื่องอะไรที่มันแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราสัมผัสได้ใช่ไหมครับเวลาที่เขาแอบโรแมนติกกับเราอ่ะพี่ออย
ก็สัมผัสได้บ้างเพราะว่าน้อยมาก
เนาะ
แต่พอเวลามีปุ๊บเราก็จะรู้สึก
นี่เราเองที่รักนี่เราเอง
<laughs> เราก็จะรู้สึกว่าแบบมันก็ชัดเจนเพราะว่าด้วยความที่มันน้อยมากไงพอมันมีปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรพี่บีมเพราะว่าพี่บีมเขินหรือว่า
จริงๆมันก็อยู่ที่ timing ด้วยเนาะบางทีเราแบบทำทุกวันมันเลี่ยนป่ะที่รัก
ไม่เลี่ยนหรอก
ไม่เลี่ยนนะโอเคไม่น่าเลย
เราถามเองนะเราถามเองนะ
เออ
เออ
ก็จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความโรแมนติกมันวัดยังไงอะครับผมเรา บางทีเราทำตัวให้มันแบบว่าเป็นปกติทุกวันดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อแบบเราพยายามจะตั้งใจทำอะไรมากเกินไปเดี๋ยวมันจะดูกลายเป็นความพยายามแล้วก็สุดท้ายมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเหนื่อยทั้งเราแล้วก็อาจจะเขาอาจจะเหนื่อยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนก็เลยนิยามให้พี่บีมเป็นสามีคนดีแห่งชาติเราเขินไหมกับคำนี้
ผมก็เป็นสามีเขาคนเดียวแหละครับไม่ต้องเป็นแห่งชาติ
เพราะหลายคนก็อิจฉาพี่ออยว่าอยากได้สามีแบบนี้บ้าง
พี่หอยมันพยักหน้า
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
เอ
<laughs> คือเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็โชคดีแหละแล้วก็เวลาเราเห็นคอมเมนต์ว่าแบบ
อ
ไม่อยากให้มีพี่บีมคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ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 
คือพูดอย่างนี้ก็เหมือนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อวยพรคืนเขาว่าก็ขอให้เขาเจอคนที่เขาแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่พี่บีมก็รักพี่ออยตลอดเสมอมานะ
ครับถ้าโยนมาอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าใช่แน่นอน <laughs> รักครับรักมีคนเดียว
เออ อ่ะขออนุญาตย้อนนิดนึงค่ะช่วงนี้รับงานผีรับงานอีเวนต์
อืม
งานโฆษณางานพรีเซนเตอร์ต่างๆเนี่ยพี่บีมกับพี่ออยมีการแบบแยกบัญชีให้กับน้องโดยเฉพาะไหมคะ
อ๋อมี
อ๋อ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ภรรยาผม concern
ใช
เออ
มากๆแล้วจริงๆที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็คือเพื่ออนาคตของเด็กๆอยู่แล้ว
่
อืม
ใช่
อีกอย่างแล้วก็คือเขาก็ร่วมมือเต็มที่ด้วยนะครับผมอย่างเช่นวันนี้เขาก็มาดูการ์ตูนอยู่ข้างหลังเราตอนนี้ <laughs> ก็คือจริงๆที่ทำทุกอย่างที่ทำงานหนักๆแบบช่วง
นอน
อืม
เนี้ยก็เพราะว่า ครอบครัวมันก็ต้องการมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งก็ต้องใช้เงินเป็นส่วนประกอบนะครับเราก็อยากให้ชีวิตของเด็กๆดีอะแหละก็พยายามรับงานที่แบบว่า
อืม อืม
เหมาะกับเขา
มันจะเหมาะกับเขาแล้วก็สามารถต่อยอดให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้
ใช่ก็คือเหมาะ
เป็นบัญชีสำหรับที่แฝดน้องเพื่อจะเก็บไว้ดูแลแฝด
ใช่ใช่ครับ
ไอ้แฝดพี่เก็บเงินไปค่าคอร์ด
แฝดพี่เก็บไว้ดูแลแฝดน้องไหมคะ
ก็คือคงไม่ได้แยกว่าเฮ้ยมันเป็นบัญชีแฝดแฝดโตแฝดเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่าคลอดแฝดน้อง
เออ
มันก็คงเป็นบัญชีแบบสำหรับอันนี้คือการดูแลลูกดูแลครอบครัว
เออคือหลักๆอะคือออยกับบีมมองตรงกันว่า
สำหรับเขา
คือถึงเราจะมีรายได้จากหลายๆทางอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอะอย่างที่ทราบคือเราก็มีธุรกิจอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราแบบว่าที่เราคิดตรงกันก็คือเราก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทคือไม่ว่าแบบว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะใช้ชีวิตให้แบบว่า
อืม
ให้มัน
พยายามให้เหมือนเดิมอ่ะ
ให้มันเหมือนเดิมแล้วก็คือไม่ได้มองไปแบบไกลมากคือเอาวันนี้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมวันนี้ให้ดีแล้วพรุ่งนี้มันก็ดีเองอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม อืม
อย่างแต่ละงานเวลาที่ออกเงี้ยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมครับว่าจะต้องเก็บกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับพี่ออย
โอ้อาจจะไม่ได้แบ่งขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับบัญชีแต่ละบัญชีก็คือ
ไม่ได้แบ่งขนาดนั้น
รู้อยู่แล้วว่าอ้าวงานนี้เดี๋ยวเข้าบัญชีนี้ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
โดยส่วนรวมแล้วคือในปีหนึ่งมันก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่าบัญชีไหนเปอร์เซ็นต์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
หลังจากนี้มีงานอีกไหมคะ
หลังจากนี้ก็มี
ก็จะมีงานที่แบบว่าผูกพันตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
พรีเซนเต่อร์
ใช
พรีเซนเตอร์ก็เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับบางงานคือ
่
on air ไปแล้วยังไม่ได้เปิดตัว <chuckles> เดี๋ยวอาจจะได้มาเจอกันอีก
เออ
ครับผม
จะ
ออกงานอย่างเงี้ยค่ะมีมาตรการป้องกันความปลอดภัยของลูกยังไงบ้างการ safety อะไรอย่างเงี้ย
เวลาคนอยากเข้ามาใกล้ๆชิดกับน้อง
อ๋อ
อ๋อคือจริงๆตรงนี้ก็ควบคุมยากเพราะว่าคืออย่างเราเงี้ยเราก็จะสอนลูกว่าใส่แมสนะอย่างเงี้ยสังเกตพี่ธีว่าพอเราถอดแมสปุ๊บเขาก็จะงอแงเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องใส่ไว้อะไรเงี้ย
อืม ใช่มันจะไม่ปลอดภัย
แต่น้องพีเขาก็จะสบายๆกว่าจับเขาถอดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วคือทุกคนที่มาอยู่ใกล้ๆเขาก็จะใส่แมสอยู่แล้วแต่เราก็จะกลัวแบบบางคนที่เข้ามาจู่โจมเพราะว่าน้องก็จะตกใจหรือว่าเข้ามาแบบกอดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเด็กเขาไม่คุ้นเขาก็จะตกใจแล้ว
อ่า
ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าออกมาแล้วเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะไม่กล้าออกมา
ใช่ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเราก็พยายามพาทีมงานของเรามาเยอะๆให้ช่วยกันดู
เออ
อืม
เราก็จะเป็นทีมใหญ่ๆเลยบางทีแบบไปที่ต่างๆเนี่ยบางทีใช้เป็นรถโค้ชรถบัสอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่
อ๋อที่เยอะก็คือทีมงานมาดูแล
เพราะว่า
ใช
น้อง
ใช่ๆที่เยอะก็คือทีม
่
แต่
งานที่มาดูช่วยดู
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับที่แบบน้องตกใจจนแบบว่าอะไรเงี้ยเออลองเล่าให้ฟังหน่อย
ที่จู่เข้ามาที่จู่โจมเข้ามาหาน้อง
มีจู่โจมแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นตกใจแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีแบบเข้ามากอดแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็บางทีเด็กเขาดุกดิกเนาะไม่ได้เฟรมที่ถูกใจก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้รูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นนะคือออยไม่ได้เห็นแต่ว่ามีพี่ที่เขาเห็นแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบก็สงสารลูกเหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆเรามีอธิบายให้เขาฟังไหมว่าถ้าเจอคน แฟนๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงลูก
อธิบาย
ให้ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
แต่
อยากไปดูสวนสัตว์แล้วเหรอ
คือบางทีเด็กอะเขาดูแลตัวเองยังไม่เป็นนะคะเราก็จะแค่บอกว่าทุกคนรู้จักหนูเพราะว่าหนูเป็นลูกของพ่อพ่อนะพ่อพ่อแบบเป็นนัก
ไปแล้วแหละ เลิศ
มาบอกพี่ๆมา
แสดงนะอะไรเงี้ยคือเราก็อธิบายเหมือนที่เราอธิบายให้
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วลูก
น้องพีน้องพีครับ
ผู้ใหญ่ฟังอะแต่ด้วยความที่เขาเพิ่ง2 ขวบ8 เดือนอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่เราก็จะฟีดไปเรื่อยๆอะค่ะ
น้องพีอยากดูหรือเปล่ามา ไปบอกพี่
รถติดจับให้หน่อยลูก
เอาว่า มันก็เหมือนกับว่า
ขอไปดูสวนสัตว์ครับ
มันเขาเกิดมาในครอบครัวที่แบบว่าทำอาชีพนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะ
บอกมา
อ่ะ
ซึมซับไป
มายืน
หนูอยากไปดูสวนสัตว์ยังลูกมา
ขอไปดูสวนสัตว์แล้วครับ
อยากไปดูสวนสัตว์ยังคะ
ไปย่างอยากไปดูย่าง
หนูร้องเพลงพ่อให้ฟังหน่อย
นี่หนู
ร้องเพลงพ่อให้ฟังหน่อย
พี่บอกขอไปดูสวนสัตว์แล้วครับป่ะ
อ่ะพี่ bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อยลูก
bye bye กล้อง bye bye ให้ป้าเอ็มก่อน
bye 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 bye
bye bye เพื่อนป้าเอ็มก่อนเร็ว
นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ต้องอยู่ตรงนู่นนู่นนู่น
เออ
พูดว่าสวัสดีครับ
เอาร้องเพลงซ่าสันๆก่อน
อ่ะซ่าสั่นสั่นซ่าสั่นสั่น
บอกว่ามาดูสัตว์กันเยอะๆนะครับ
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลืมเชิญชวนเลยเชิญชวน
อ๋อ
อ่ะต้องไป
ว้าย
ไม่พี่
เดี๋ยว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 
ไม่เอาพระพีไม่เอา
อ่ะพี่
เอาอะไรหนูจะเอาอะไร
เอาฝากงานน้องพี่ฝากงาน
เชิญชวนเชิญชวน เอาแบบนี้อ่ะ
ไม่ อ่ะเถอะ
มันหนักนะลูกมันหนักนะเดี๋ยวมันหล่นนะ
เอาฝากงาน
น้องพี่บอกว่า
น้องพีบอกมาเดินงานเดอะมอลล์เร็วเร็วลูกพูดก่อน
อย่าโขกหัวนะลูกโขกหัวเขานะ
กลัวหล่น
ถือกันถือกันไม่เอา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 
อ่ะ
อ่ะบอกก่อนมาเชิญมาดูสัตว์กันเยอะๆนะลูก
อ่ะหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรพ่อเชิญเอง
อ่ะ
สุดท้ายพี่บีมเชิญชวนให้มาเที่ยวงานครับผม
ครับผมวันที่15เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน
15 ถึง 24
วันที่ 15 ถึง 24 นี้นะครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับพอด้านบนนะครับมีจัดงาน เดอะมอลล์ Jungle Walk นะครับผมเราก็จะมีงานโชว์สัตว์
ใช่
exotic อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีสัตว์หลายแบบให้คุณได้เข้ามาเลือกดูเลยอะว่าแบบเขาแปลกขนาดไหนมี
เป็นสัตว์ exotic ใช่ แล้วเขาจะให้ความรู้ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้สัตว์
ใช่
exotic เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนิยมในการที่จะเลี้ยงเยอะขึ้นมากนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
มีกฎหมายออกมารองรับสามารถแบบว่าเขาเรียกลงจดทะเบียนในการเลี้ยงดูอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ความรู้ว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยเราจะเลี้ยงดูยังไงให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่า ก็อย่าลืมพาลูกพาหลานนะครับมาดูกันนะครับผม่เป็นครอบครัวมาดู
ใช
มาลองอุ้มงูดูได้ครับเผื่อเขาจะชอบ
สวนสัตว์ติดแอร์เป็นสวนสัตว์ติดแอร์เดินไม่ร้อนเราก็ไม่ต้องกลัวฝนตก
อ่า ใช
โอ่เค
ครับ
โอเคครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เอา
อ่ะสองคนกล้องนี้ก่อนเลย